วันนี้เรามาฟังความรู้สึกของผู้ที่ได้สัมผัส n e ็ก g e n f o r อรรุ่นต่างณนะงานมอเตอร์โชว์2 2 2นี้กันเลยดีกว่าค่ะครั้งแรกที่ผมเห็น Ford Ranger Raptor ออกมาจากหลังเวทีนะครับผมบอกเลยว่านี่คือรถกระบะที่ดูดีดูโหดและดูแกร่งมากที่สุดครับนะับตั้งแต่เห็นรถกระบะในประเทศไทยมานะครับคุ้มดูแกร่งครับ ความรู้สึกแรกที่เห็นเลยนะคะ Ford ด a p ปเตอร์ก็คือสวยค่ะมันใหญ่มากเลยตอนแรกเพื่อนก็ว่าเออทำไมเพื่อนชอบอ๋อเครื่องมันใหญ่จากที่ได้ลองขึ้นไปนั่งนะคะก็คือมันไม่ได้สูงมากเลยค่ะผมรู้สึกว่ามันแบบตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วไม่เสียแรงที่รอเป็นกระบะหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่กันียว ที่แฟนพี่เนี่ยเชียร์ให้ซื้อมันจึ้งมากคือไม่คิดว่าตัวจริงมันจะหล่อขนาดนี้แค่เห็นสเปคเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นรถกระบะท,ที่เทพมากมันโดนมากโชคตัวเนี้ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยเป็นโชคระบบไร้ฟาวแล้วก็ตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นพวกออนโรดหรือออฟโรดเนี่ยผมว่า โชคตัวนี้ทำมาที่สุดเลยนะแล้วเป็นระบบไฟฟ้าที่ปรับตามสภาพการขับขี่สุดยอดมากสำหรับ Ford Ranger Raptor ตัวนี้จริงๆมันสุดยอดผมแซนดี้เพิ่งได้ดูรถ next gen ของ Ford นะครับต้องบอกเลยว่าหน้าตารถทุกคันเลยสวยสุดยอดมากเลยนะครับและก็ภายในนะครับแซนดี้ประทับใจมากเพราะว่าภายในตอนนี้คันสมัยคุณภาพดีมีทัชสกรีนใหญ่ๆเลยนะครับ next gen Ranger ก็แข็งแรงเร็ว แล้วก็คุณภาพดีมากเลยนะครับ Next Gen Ranger รอเท่แรงเรารอคอยกันมาอยู่แล้วนะครับในการมาของ Next Gen ทั้ง Ranger ทั้ง Everest แล้วก็ Raptor นะครับพอมาเจอคันจริงกับราคาเนี่ยเราใจมากนะครับโดยเฉพาะ Wide Track ตัวนี้นะครับเป็นดีไซน์ที่หลายคนรอคอยกันมาอยู่แล้วสำหรับกระบะ Wide Track นะครับเพราะว่าเรียมสันเยอะขึ้นนะครับไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix LED ต่างๆนะครับล้อ ภายในนะครับหรูหราขึ้นจอกลางขนาดใหญ่นะครับเรียกได้ว่าว้าวมากเลยครับจองเลยครับจองเลยครับครั้งแรกที่ได้เห็นรูปลักษณ์ของฟอร์ด a รนเจอร์ตัวใหม่นี้นะคะก็รู้สึกว่าชอบมากเลยเพราะว่าเท่ขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนะคะถ้าจะให้นิยามของฟอร์ดเรนเจอร์ตัวใหม่นี้นะคะก็อย่างแรกเลยแกร่งแล้วก็ลุยแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะผมรู้สึกว่าม,มันสวยแล้วก็โอเคมากครับสัมผัสแรกที่ได้เห็นเลนเจอร์วายแท็กตัวนี้นะครับก็รู้สึกว่าสมรรถนะ ดียิ่งขึ้นกว่าตัวเก่ามากเลยครับรูปผมตัวนี้สวยมากครับดูสปอร์ตยิ่งขึ้นก็อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจให้กับฟอร์ดเดนเจอร์ไวทแท็ตัวนี้ด้วยนะครับแข็งแกร่งมากรประทับใจค่ะคืออย่างแรกคือรูปลักษณ์ความสวยงามก็รู้สึกว่ามีความเท่แล้วก็โดดเด่นค่ะสีสันก็สะดุดตาดีก็จากความรู้สึกแรกนะครับผมเทคโนโลยีในในของรุ่นนี้นะครับมันก็รู้สึกได้แบบว่ามันได้เอามาทําได้แบบเหมาะสม สมรรถนะรถแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆของ Ford เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยากให้ลองเปิดใจดูค่ะก็มีความสวยงามครับทันสมยัยแล้วก็น่าใช้ระบบออปชั่นต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาไม่ไม่เป,เป็นพวกไฟหน้าไฟท้ายที่เป็นหลอด LED ทั้งหมดจอเครื่องเสียงแอร์หลังระบบต่างๆที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาในตัวรถรู้แล้วแต่เพิ่มเติมขึ้นมาตามที่ลูกค้าเรียกร้องและต้องการเลยครับคุณจองได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่ๆครับรอเท่แล้วก็น่าใช้ครับ สำหรับความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสกับ Ford Everest ใหม่นะครับ Next Gen Ford Everest นะครับเราจะเห็นถึงความดุดันมีความสดใหม่ยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ในเรื่องของอัตรประโยชน์ต่างๆเรื่องของการนั่งเรื่องของเจ็ที่นั่งต่างๆนะครับยังคงเดินนะครับแต่มีความสดใหม่และมีความดุดันยิ่งขึ้นครับใหม่หมดจดครับมันรู้สึกว้าวกว่าของเดิมมากสิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากของเดิมเขาเปลี่ยนไปโดยเขาอาศัยจากข้อมูลข่าวสารจากผู้ใช้งานทั่วโลกการใช้งานการจับสัมผัสหลายอย่าง มันดีขึ้นมันดูสบายขึ้นมันเจ๋งมากเอเวอเรสต์ใหม่เนี่ยก็คือดูล้ำสมัยนะครับดีไซน์เนี่ยไม่เหมือนเดิมสวยงามขึ้นดูหรูแล้วก็ดูลักชัวรี่ขึ้นครับเพ่ hey, ดุดันค่ะสวยล้ำเยี่ยมครับมีความรู้สึกว่ารถใหญ่ค่ะเหมาะสำหรับครอบครัวข้างในเนี่ยถ้าลองเข้าไปนั่งแล้วก็จะรู้สึกว่าน่าจะนั่งสบายค่ะใหญ่ดีสบายดีครับถ้าเราได้สัมผัสเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับครอบครัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็น p p v เนาะที่ว่าน่าจับตามองรุ่นหนึ่งเลยเนาะเพราะมันเปลี่ยนแบบโฉมใหม่ทั้งหมดเลย all new อะไรเงี้ยพวกไฟหน้า mm hmm. พวกฟ mm ังก์ชันข้างใน mm hmm. อะไรเงี้ยนะโดยเฉพาะ mm hmm. ทั้ง e v e r e s t mm hmm. แล้วก็เจ mm ้า r a ป t ตอร์ก็น่าจับตามองมันใหญ่มาก <laughs> สมัมผัสแรกที่ผมได้เจอนะฮะกับ E v e r e s t n ต์เน็ล้ำสมัยทั้งการออกแบบทั้งภายนอกและภายในนะฮะแม้แต่ระบบเบรกที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้าอยากเชิญชวนสมาชิกเอเวอเรสต์ขับไทยแลนด์แล้วก็สมาชิกที่ขับเอเวอเรสต์ทั่วประเทศน,นะฮะ มาลองสัมผัสกับเอเวเรสต e x น็ก n ตัวนี้นะคะจะประทับใจตั้งแต่แรกเจอเลยครับล้ำแก่งทันสมัย